อ่าสวัสดีค่ะ เราอยู่กับสองสาวสองสาวดาวตมค่ะ เออแล้วนะคะ ก็จะมีคุณดาด้าคุณแหม่มนะคะสองสาวดาวตมเราจะให้นางมาพูดกันว่า ตอนที่นางอยู่ในห้องเย็นน่ะ รู้สึกยังไง อ่าเอาลูกแหม่มก่อนเลยลูกอ่ายังไง
ครั้งแรกที่มาเกาหลีนะคะ
อ่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเกาหลี
เป็นไง
โอ้โฮ มาถึงปุ๊บก็เจอเลยค่ะ
ประทับใจเลยจ้า
อา ประทับใจจ้ะ ตม. ถาม First time
อืม
รีบตอบเลยค่ะ Yes
อ่า เยสเลย
Yes เลย
อืม
นะคะ พอตอบ Yes ปุ๊บ มันถามอะไรต่ออีกไม่รู้ ทีนี้ฟังมันไม่ทันมันรัวเลยจ้ะ
มันถามภาษาอะไรเกาหลีเหรอหรือภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษสำเนียงเกาหลีค่ะก็แหมเกรด
เออ
สี่ ภาษาอังกฤษนะคะ
นะฮะนะฮะ
แต่ไม่ได้เป็นเกรด สี่ ภาษาอังกฤษสำเนียงเกาหลี
อ่า
ฟังไม่ทัน
รบกวนให้เกียรติดิฉันด้วย
นะคะเรา <chuckles> ให้เกียรติเกรด สี่ ภาษาอังกฤษดิฉันด้วยนะคะ
<laughs>
พอตอบมันไม่ทันเท่านั้นแหละจ้ะปั๊บมันยื่นพาสปอร์ตให้ปุ๊บ
อืม
แล้วมันก็เรียกคนตรงนั้นมาแล้วป่ะ
จะคุณพ่อบอกคุณพ่อเชิญลูกสาวเข้าห้องเลยนะจ๊ะ
เชิญค่ะ เราเดินตามต้อยๆเลยค่ะ
อ่า เดินเลย
นึกในใจกูเสร็จแน่
อ่า ไปแล้วคนเดียวเลยเหรอตอนนั้นคนเดียว
ต ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าดาด้าไปด้วย
อ๋อเหรอ
เราอะคนแรก
พอเดินเข้าห้องไปปุ๊บอ้าว
เราคนแรก
อ๋อ
อีด้ามาด้วย
เราอะคนแรก
อ่ะดาด้าคนแรกเหรอ
ใช่ก็พอเราเข้าแถวไปใช่ป่ะนางก็เช็ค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 
อ่า
นู่นนี่นั่นเราก็ว่าเราก็เอะใจแล้วนะว่าทำไมมันนานจังสักพักหนึ่งเรียกผู้ชาย
อ่า
come on come on
มามานี่เลย
อ่าอ่า
passport passport
เออ มานี่เลย
อ่า
เชิญเราเข้าห้องเลยอ่ะ
คุณพ่อเชิญเลยนะคะ
ใช่ ใช่
อ่า
แล้วเข้าไปเราก็งงสิภาษาเราก็ไม่ได้นู่นนี่นั่น
อ่า
ไก่ตาแตกเลยจ้า
เดินเข้าห้องไปปุ๊บ พอไปเจอดาด้า
อ่า
อ้าว อีด้ามึงโดนกับกูด้วยเหรอเนี่ย
อ้าวคนบ้านเดียวกันอ่ะ
บ้านเดียวกันจ้ะ เขาก็ถามว่ามาด้วยกันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เลยบอกว่าใช่มาด้วยกัน
อื
เออ ก็คือเป็น
ม
my friend in office อะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเขาว่าเป็นเพื่อนในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า
เออ
อ่า
แต่ประเด็นคือเคสดาด้าเนี่ยเห็นเขาบอกว่า อ่า เลขพาสปอร์ต
กับเลข
ไม่
กับ อ่า
โควิด
อะไรอะไร
กับเคอีต้า
อะไรสักเอออะไรไม่ตรงกัน
ไม่ตรงกัน
อ๋อพาสปอร์ตกับเคอีต้าไม่ตรง
อ่า
ใช่
ใช
กัน
เขาบอ่ กว่าถ้ามารอบหน้าใ
เลขไม่ตรงกัน
อ่า
ห้เราไปทำพาสปอร์ตใหม่
ทำพาสเล่มใหม่
ใช่
ใช่
ทำพาสปอร์ต
เลย
แต่ถ้าทำที่นี่ก็ได้แต่ต้องเสียตังค์
เล่มใหม่ เขาก็
อ่า
เหมือนอนุโลม
เลยให้กรอกให้กรอกข้อมูล
อืม
เออ
ให้ดาด้ากรอกข้อมูล
ดีว่าพี่แหม่มเข้ามาเคลียร์ให้ไงพี่ที่พาไปอ่ะ
อ๋ออีกแหม่มหนึ่งอีกแหม่ม
เขาก็โอเคนะเขาก็ ใช่ใช่
ค่ะใช่
ก็อนุโลมให้เข้าเนาะ
ใช่ใช่
ใช่
ติดอยู่กี่นาทีอ่ะชั่วโมงไหม
ประมาณครึ่งนะไม่ถึงประมาณสิบห้ากับยี่สิบนาที
สิบ ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบ นาที
อ่า
ใช่
แป๊บเดียว
อืม
แล้วลูกแม่มา
เพราะว่า ของของหนูนี่
เหมือนกันเหรอ
ของหนูนี่คือมีตม.เกาหลีที่พูดภาษาไทยได้
อ่า
อืม
มาถามว่ามากับใคร ก็เลยบอกว่ามากับนาย นายพามา
อ่า
เพื่อนๆออกไปหมดแล้ว
อ่า อ่า
นางก็เลยบอกว่าเจ้านายเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้ใช่ไหม
อืม
เราก็เลยบอกใช่ใช่ yes yes อย่างเดียวเลย เขาก็เลยบอกโอเค
อืม
โอเค ของปริยะไป
อืมปริญญาไป
ค่ะ
แต่คุณว
แต่เหลืออี
อีด้า
นิดา
นี่
ยังอยู่
วนิดายังอยู่
ยังอยู่
วานิดายังอยู่ค่ะ
ยังงงอยู่
เอาวนิดายังอยู่
เออเลิกลักเลิกลักเลิกลักเลยพูดอะไรมาไม่รู้เรื่องเลยใช่ใช่
เลิกลักนะฮะ ถามอะไรไปก็คืองงงวย
งงงงคนเป็นไปแล้วไงคนเป็นไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ คุณปยาบอกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตที่ฉันเหยียบแผ่นดินเกาหลีก่อนนะ
ไปก่อนเลยค่ะ
<chuckles>
ฮะ
เขาเรียกเปิดประตูออกจากห้องเย็นได้ปุ๊บผ่านเข้าได้
เอาไปเลยกูจะเข้าแล้ว
แหม กว่าจะเข้าได้เนาะยากเย็นแสนเข็ญ
อ่า อ่า นะ
มาเที่ยวจ้ะไม่ได้มาเก็บสตรอเบอรี่
ฮะ อ่า
งงมาก
อ่าแล้วดาด้าก็คือว่า แล้ว แล้วตอนที่จังหวะที่นางจะปล่อยอ่ะ มันยังไงมัน
คือ ก็คือพี่แหม่ม
อ่า
เขาก็เข้าไปแล้วเขาก็อ่านใบที่มันให้กรอกอะนะเขาพี่แหม่มก็เลยกรอกให้หมดเลยเป็นภาษาอังกฤษ
อ่าอ่าฮะ กรอกใหม่เหรอ
ใช่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ่ะแล้วเขาเขาอัญเชิญให้ ให้พี่แหม่มเข้าไปข้างในเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่า
อีกแหม่มหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แหม่มนี้เนาะอีกแหม่มหนึ่ง
เขามาส่งพี่แหม่มปุ๊บใช่ป่ะแล้วเขาก็เรียกพี่แหม่มคนนั้นเข้ามาเลย
อ่า อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ให้พี่แหม่มเข้าไปเคลียร์
ใช่ใช่
อ๋อก็คือให้พี่
เหมือนไปยืนยันว่า
ว่า
มาด้วย
มาด้วย
ยังอยู่
กัน
กัน
ด้วยกัน
in group เนาะ
ใช่ใช่
อื
ก็โอเคนะโอเคระดับหนึ่งเลยพอเขียนกรอกนู่นนี่เสร็จปุ๊บเขาก็ยื่นพาสปอร์ตคืนเราแล้วก็เดินออกแค่นั้นเอง
ม โอ้ อ่า
แค่นั้นเอง
เออ ประทับใจมาก
ประทับใจ
ครั้ง
ไป
เยี่ยม
แรก
สอง สองคนที่มาเกาหลีครั้งแรกเนาะตอนที่เราไปฮ่องกงไปจีนไปมาเก๊าไม่ติด
ครั้งแรก ไม่มีปัญห
ไม่มีเลย
เนาะ
า
ไม่มีเลย
ไม่ติดอ่ะ
ใช
สอ่งคนนี่คือ เอ่อ ตมรักนะคะ
ค่ะ
หน้าตาก็ไม่น่าจะให้ติดด้วยนะ
นะ ดาวตมมาถึง first time welcome ห้องเย็นเล
แล้ว
<chuckles>
ย
มันไม่ได้น่ากลัวนะเอาจริงเออ
เหมือนเขาให้เราไปสแกนนิ้วยืนยันเพิ่มอ่ะ
ใช่ใช่เออสแกนนิ้วยืนยัน
อื ม
อ่าแล้วเขาก็ถามทีนี้พอเรา
เพิ่ม
อืม
ตอบคำถามเขาไม่ได้ด้วยความที่ภาษาอังกฤษ
อืม
เราไม่ได้
สำเนียงเกาหลีเนี่ย
อ่
เออ
เขาก็เลยเรียกตมที่พูดภาษา
า
ใช่
ไทยได้
อ่า
ใช่ใช่
มาถามว่าคุณมากับใครอ่าเจ้านายจ่ายให้ใช่ไหมคุณมากี่วัน
อืม อ่าอ่า อ่า
อ่าพักที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย
ถามโรงแรมแต่เราก็ให้เอกสารไปนะ
พอถามเราเป็นภาษาไทยเราก็รู้เรื่องสิเราก็ตอบได้แล้วว่าเออโอเคเลย
อ่า
แต่เรายื่นเอกสารที่เขาปริ้นให้เรานะทั้งซองเลยนะเราก็ยื่นเขาไปเขาก็ไปอ่านไปเช็ค
อ๋อ
เตรียมเอกสารมาครบหมด
ข้อมูล ใช่ใช่
ก็ยื่นให้เขาดู
อืม
เออ
ทั้งหมดเขาเห็นเอกสารแล้วเขาโอเคเพียงแต่ว่าด้วยความที่เราตอบคำถามเขาไม่ได้อะ
เออ เข้าใจว่าสำเนียงเกาหลีเขาจะฟังยากเวลาเขาพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
แต่เราก็งงนะว่าทำไมพาสปอร์ตกับใบไอ้นั่นเราไม่ตรงกัน
อืม อัน เออ อันนี้ก็งงอ่ะแปลกตลกอ่ะ
เออ
เป็นเรื่องที่ตลกคือของ
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่าพาสปอร์ตกับเคอีต้าของดาด้าไม่
เออ
ครับ
ตรง
คือของดาด้าเนี่ยพาสปอร์ตแล้วก็เคอีต้าเนี่ยเลขไม่ตรง
ใช่
อ่าใช่
กัน
เออ
ก็เลยงง เพราะว่าคือมันต้องผิดมาตั้งแต่ต้นทางอ่ะเออตั้งแต่ตอนที่ออกใบเคอีต้ามาให้อ่ะเนาะ
เออ ใช่
ใช่
อืม
ก็เลยแบบมีปัญหานิดหน่อยแต่ก็โอเคผ่านมาได้ด้วยดี
เออ อ่ะเนาะเออ
กลับ
สองคนพวกนี้กลับแล้วดิฉันยังอยู่ต่อนะคะ
ค่ะ
เนาะสิ่งสำคัญนะ นี่ นี่เป็น เอ่อ ความคิดส่วนตัวนะ การที่จะเข้าเกาหลีเนี่ย หนึ่งเลยอ่ะ เอ่อ ที่พักอะไรต้องชัดเจน แล้วก็
อ่า
สายการบินนั้นก็ดูเนาะ low cost บางทีก็เข้ายากอะไรเงี้ย
ใช่
อืม แล้วพวก บินดี อ่าการบินไทย
ไทย
มาการบินไทยรอบนี้ แล้วก็พวกพาสปอร์ตขาวนะ ก็น่ากลัวนะคะ ใครที่จะมาเกาหลีเนี่ย ก็ต้องทำการบ้านมาไหว้พระขอพรมาเนอะ
ด้วยด้วยช่วง
<chuckles>
ใช่ใช่
นี้เนาะจังหวะของข่าวอะเนาะ
อืม
เรื่องของผีน้อยที่เต็มเกาหลีไปหมดอะเนาะ
ใช่มันน่ากลัวไง
ใช่ เออ
เออ
นะ
สวัสดีค่ะ
นะก็ใครที่จะมาก็คือว่า ให้ทำการบ้านมาให้ดีอ่ะว่าตายแล้ว
ไม่รู้ มาสัมภาษณ์ค่ะ
หัวหน้าผีน้อยมาแล้ว <chuckles> โอเคค่ะ
<laughs> ไม่อยากอัดคลิปค่ะ
ขอบคุณสองสาวดาวตอมอนะคะ นะ แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปใหม่กันให้ดูเนาะก็ได้วิธีแบบว่า
ค่ะ
เออ เตรียมตัวที่จะเข้าเกาหลีทำยังไงไม่ให้ติดตมอ่ะ
ใช่ใช่
เออเนาะ บา
บา
ย
ย